กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจันเนาะพี่น้องกับช่องของบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องเนาะก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวจันก็อ่ามาอยู่ที่บ้านดงน้ำด่วนเนาะพี่น้องอ่ามาหาอ่าครอบครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นเป็นอ่ามีห้างว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นก็หลังน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ <laughs> เจ้าก็หลายคู่หลายคนก็อาจจะได้เบิ่งจากช่องของบ่าวเตียงทองแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นมาสัมภาษณ์เบื้องต้นเมื่อก่อนเนาะอ่ามื้อนี้บ่าวจันก็อ่าสิมาถามเอ่อเรื่องราวของเพิ่นอีกพี่น้องเนาะอ่าว่าเพิ่นเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยอันนี้เจ้าเดี๋ยวเฮาขึ้นถามไทยเพิ่นนํกันเลยพี่น้องเนาะอ่าโจ้เฮือนเพิ่นอ่าเฮ็ดหยังอยู่เด้อันนี้เนาะหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้บ่ <laughs> โดยขึ้นเฮือนนี่เด้อ
มีเบิ่งเรื่องอยู่ในจ้ะ
<laughs> เจ้า โดยฮะอ่าเจ้าสบายดี
สบายดี
โดยอ้าโตหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินข้าวเย็นนะ
กินข้าวเย็นเอาบ่ได้นึ่งซ้ำ
โดย อืม
อ๋อนี่เด้
ไม่อยากลูกป่าผู้เดียว
อยู่อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวเนาะ
โดย
โอ้คือแต่งงามแท้มื้อนี้ซบแรงไปลอยอยู่
<laughs>
<laughs> โดย
แจ้งลิ้นจ่องไอ้เบี้ยวไอ้เสือื
อ มโดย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 เจ้าชื่อนาคบ่
โดย
อืมอายุจักปีแล้วนี่
เช้าป้ายนี่แหละสามสิบบ่นะ
ประมาณ ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าได้บ่
โดย
ประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> โดยโดยอ่าตัวอายุกันจะคนอยู่เฮือนนี่
อยู่ผู้เดียวแหละอยู่ผู้เดียวโดยนอนผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว อ่าเอ้า
เอ้ยน้องก็นอนอยู่พุ่นเขาช่วงน้องหลาเด้น้องหลาคอ้ยเผื่อจงมาเมืองลูกแม่ประภากับพ่อคุณ
โอ โดย เจ้า โดย
เออแต่งเป็นด้วยโกก
อ่าแกเอ้าลูกผัวได้สักเป็นได้ได บ่ได้อยู่นำกันแล้ว
โบบ่ได้อยู่แต่ดนเลยแต่คอยถือพาตั้งท้องพอ
อื มลูกจะคนเจ้าน่ะขอโทษเด้อ
ลูกกับที่เห็นนี่ประมาณ เจ็ดคนนี่แหละ
เจ็ดคน
โดยหกคนเจ็ดคนให้คนเบิด
อ๋อ คือสิเอาหลายแท้
โกกอีกเรื่องแต่เด็กบักนากับลูกชายเลยค่ะก็ไปงานมีกับ
โอ้โดยโดยโดย
กับผู้หนึ่งอยู่น้ำเมยาได้ถม่ำนะ
อืมประมาณ
เพิ่นอยู่เงียนที่ปัญญา
สิบ ประมาณเจ็ดเจ็ดคนแปดคนได้เนาะลูกเนาะ
กับพวกเก่าหาสี่คนหาคน
อ่า กับผัวเก่าสี่คน
สี่หรือหานี่แล้ว
อ่ะ <laughs> โอ้โถพี่น้องเนาะโดยอ่าอันสรุปแล้วผัวนี่จะคนเนาะ ผัว
พวกแต่งมีแป้งฮะ
โดยอ่าผัว
มีแต่เห็นไก่ปานนี่แหละเดี๋ยวไอ้ปานผู้นี้ลูกประกองนี่เป็นแต่ง
อืม
เอาไก่เห็นนี่ผู้นี้หันบริแต่งบไม่ได้จำหีดจะซื้อบริขอ
อ๋อ
คงไปหลินน้ำกันอยู่ภาคเลยไม่ได้เงินลอยเงินหาสิพันแล้วก็เลย
หาสิพันเอากันเลย <laughs> เออ
เมื่อไปนอนภาควันจะหลินจะซื้อ
อืมสรุปแล้วอันสรุปพอสรุปได้อยู่บ่ว่าจะคน
สรุปได้แหละหมู่สิบเอ็ดนี่แหละสิบคนสิบเอ็ดโดย
สิบเอ็ดคน ป้าตัว <laughs> ลูกอันผัวสิบเอ็ดคนอ่าลูกนี่ประมาณเจ็ดคนเนาะ
โดยเจ็ดมันก็สิบเอ็ดแล้วคงได้ปีหัวปีฮักกระดนพอดีแล้ว
อ๋อ โอ
บักบัก้เพิ่งเมื่อกี้หนึ่งนี่โอ้สิบเอ็ดมันมาออกอีกนี่ฮะ
โดย เจ้าโอ
มันก็กลัวแล้วเอ้ยร้ายเลยประแปดกินหนึ่งนี่ลูก
้ อื
ลูกเกิดยงมาใหม่กินหนึ่งนี่เด้ห้องหมอใหญ่นะ
ม โดย อันลูกคนแรกนี่จะคนหนึ่ง
เลยไอเห็นแล้วเลี้ยงกะตีอยู่หันไรแล้วก็เมื่อเขาเอาลูกให้คนเด้แต่ว่าเงินกินหนึ่งเลยบ่เห็นเราเด้
อ่าแต่ว่าลูก
แต่ละสิอยู่แล้วก็พร้อมอยู่ให้คนกะ
เออเออ
แม่กองบุ๋มมาอุ้มเอา
เจ้าเจ้าเจ้าแล้วนี่ลูกนี่แต่ละคนออกมานี่บ่บ่ได้เลี้ยงเลย แม่นบ่
อืมเพิ่น ผู้หนึ่งก็เด้นะแม่เพชรแม่เอ้ยเพชรนี่แม่ตีนี่อยู่หมอใหญ่กัน
อ๋อ เพิ่นมาเอาเอาขอไปเลี้ยงบ่
โดยเขาไปเลี้ยงแล้วเงินเอาค้ำหายเอารถหายเลยกะ
อืม อ่า
อยู่นะพัวพัวกับเบิดคือเก่านะพัวไปหาเงินแบบว่าไปหาเงินหรือมาตะเวนมือละแสนกับมาคำนะ
อ่า อื
มาคำเลี้ยงเบิ้ลกินเดือนนี่สามเดือนไปเลย
ม
ลูกคอยเลยเก็บทองคนละให้มาซ้อนพอเผ็ดเดียวหมอใหญ่ค่ะ
อืม อ๋อ
ไปกลัวเอายงหมอ
เลยเอาให้เพิ่นไปเลี้ยงเบิดเลยนี่เนาะบ่ได้อยู่นำจ้าคนเออคือตอนนี้ก็อยู่ตัวผู้เดียวเนาะ
โดย เดี๋ยวห้อยอุ้มลูกน้อยเนาะโดย
อยู่ตัวผู้เดียวกินผู้เดียวบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเตอก็กะสิเอาอีกอยู่บ่นี่ผัวนี่
ห่วยคันเอาคันพัวเอาเอาพัวก็เอาให้แหละลูกเขาไม่ได้เห็ดมันเนาะ
<laughs> เลย
มันจะซักยาคุมเอาเข็มละเดือนหรือว่าสามเดือนเนาะ
อื
กินยาคุมเด
ม โดยโดยแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันมีผัวนี่เนาะยังโสดอยู่ตอนนี้เอ้าพี่น้องเอ้ย
ถ้าได้ห่วมพัวใหม่ก็เอาเงินเลยเพื่อสิบ่อยากอุ้มเนาะอุ้มลูกให้พัวเนาะ
<laughs> เด้อ โอ้โดยโดยโดย
มันอ๋อเห็นบอกเบิ่นนะเอาให้เพราะว่าพัวมา
เจ้า
ดีใจน้ำลูกเขาบอกว่าปากันบ่วิดกะ
อืมเนาะพี่น้องเนาะก็มีคนมาจีบอยู่บ่ตอนนี้ ยังเนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยอ่ะ
แต่พัวใหญ่กันอยู่ยังบ่ได้มีไผมีแต่บางทีกับเพิ่นสอนมาก็มีแต่บอกลูกเท่านี้แหละพามา
เอ อ เจ้าเจ้าเดี๋ยวนี้ก็เห็นจากช่องของบ่เตียงทองเนาะมาถ่ายมื้อนะพี่น้องเอ้ยเจ้าก็เลยอ่าว่าจันก็สิมาหาอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
อ๋อเฮือนซานเพิ่นก็
เรียกเขาไปเบิ่งไหม
อ่าอยู่ผู้เดียวนี่เนาะยังในพุ่นเนาะ
โดยโดยเขาไปเบิ่งเลยบนนอนนะ
โอ้ก่อน เบิ่งกันเด้อพี่น้อง
ผมมีแผบซัก
อ่าแต่อยู่ผู้เดียวมีมุ้งมีหยังอยู่บ่นี่
มีแล้วเขาไปเบิ่งรถ
มีอยู่เนาะมุ้งหยังเนาะยันว่าบ่ได้กาง
เขาไปเบิ่งไหมเลย
โอ้พี่น้องเอ้ยนี่เด้
มึงเห็นอยู่เพื่อนอันนี้
เอ อเด้อเด้อเด้อบนอยู่บนนอนเพิ่นก็เนาะพี่น้องคือมันสิฮักแท้อันนี้เนาะเฮือนเพิ่นนี่
อยู่
<laughs> อยู่เบิ่งพี่น้องเนาะเออข้าวน้ำยังมีอยู่มีกินอยู่บ่
มีอยู่เงินเขาใหายมาคืนนี่ชาวพันธุ์สุโลหนึ่งยังอยู่เขาเย็นนี่พออยากเขาก็กินเลยกับมกประเด็ดเครื่องเขาพูดมาตวัดให้
ยังพอกินอยู่บ่ เออ เออ โอ
บ่อยากด้อกปากผู้เดียวนั่งนั่นเลยกะ
เออข้าวโลเท่าไหร่นะเจ้าบ่าวซื้อ
โลหะพัน
โลห้าพันอยู่พี่เนาะ
โดย
สามพันนี่ก็ได้สี่โลเนาะคำว่าจังสิซื้อแต่ข้าวเนาะ
โดย
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียวกับบ่เปลืองดอกเนาะ
โดยโดย
อืมอันนี้หลังเฮือนหลังซ่านเพิ่นกับบ่มีพี่น้องเอ้ย ไปเบิดแล้วอันนี้เนาะ ไปน้ำลูกน้ำผัวบ่ได้ <laughs> เออโดยเนาะ อ่าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็อยู่นี่เลยนี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยน้ำกินน้ำใส่ได้ใช่เอาหรือใส่นี่น้ำอาบน้ำหยังนี่นะ
น้ำ น้ำกินหันติดนี่ลุงสมยังบ่มีเงินไปให้เราลุงสมแสงสมเฮือนสมะเด้เฮือนอนาลูกสาวสอนโดย
เออซื้อเอาเนาะ อ่าน้ำน้ำอาบได้ใช่
น้ำอาบอาบน้ำน้องหันดีน้ำสางนี่ดิ
น้ำนองพุทธ
โดย
โอ
น้องน่ะก็ได้น้องนั่นแต่ว่ามันใกล้ไปนี่น้องใกล้ๆนี่นี่ค่ะ
้ โดย
ชาวสอนชาวแปมส่วนขึ้นนะ
<laughs> เออเนาะน้ำใช้ก็อ่าอ่าบ่ได้มีน้ำมันน้ำน้ำใดน้ำก๊อกน้ำหยังบ่ได้มีบ่
ฮะ
น้ำก๊อกน้ำอันนี้บ่ได้มีบ่อยู่พี่
บอก มีก็ไปกินที่ไม่ถักแพงไปขอใส่น้ำมันอาจารย์เสียงทองเพิ่นเพิ่นหายมือก็เลยบ่ได้ขับไปเลย
อื ม บ่กล้าไปเลยบัดนี้
อืมเพิ่นว่าอาตัวนี้ยกให้ไปซื้อ
<laughs> เออโดยโดย
ก็ไปขอกินเพื่อนไม่ถักแพงไปเลยเพิ่นลงมาเลยเพิ่นไปหักสลาน้อยมาเลยครับเป็นหนิมขาลังเด้อเจ็บเด้
อืม
แล้วก็เช้าเองเพิ่นสอนอันนั้นมาว่าเช้าเบิดอันนั้นหาหนิมขาแล้วขาลังเลย
อื มโดย <laughs> จ้าจ้าเนาะก็อาชีพแต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ บ่ได้เฮ็ดหยัง
บางทีเงินเบิดไปกินอีแม่อีแม่บ่ให้เขาด่าแล้วด่าหลาย
เอ้าอันแม่แม่อยู่นี่บ่มันอยู่นำกันบ่แม่อยู่ไสนี่
โดยได้ไปสัมภาษณ์แล้วแหละแม่บับพาย
อ๋ออยู่นี่บ่
โดย แม่บับตั้งแต่แม่สแต่งแล้วก็พอคูณคายกระแลมตะกี้หูหนวกได้หนาเฮือนลุงสมาน้นะผมเบิ้ลลินก็จะน้อยนะ
อ๋อโดย โอ โดยบ่จัน <laughs> บ่ฮู้ดอกเนาะว่าจันว่ามันเพราะว่าบ่จันก็หาสิมาครั้งแรกพี่น้องหมู่บ้านนี่อืมบ่ฮู้ไผพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็มีคน
โดย เพื่อนข่อยล้างไฟใหม่ดอกอยู่ฮะเพื่อนเพื่อนอยู่ตอนนะฮะ
อืมอยู่กับลูกกับผัวตะกี้เพิ่นบ่
โดย
ไผไหม้
โดยคอยไปท่านเอาผัวดอกข่อยยังน้อย
อ๋อ ตอนนั้นนะ
โดย
เออ
สิบน้อยลินกลางคืนน้ำกันสิบเอ็ดไปท่านหอดสิบเอ็ดฮักก็เกิดโดยอีน้อยอีน้อยอีนาง
<laughs> โดยเฮาอันอันขอโทษเด้อเนาะข้อยขอโทษเด้ออันว่า
โดย
อ่าเอาผัวครั้งแรกเลยนี่เอาแต่อายุจักปี มีผัวนี่นะ พอจำได้อยู่บ่
น้อยแหละมันยังเมียนตะกี้อ่ะวันนี้มาเอากับทอปานนี่ก็สิบสามบ่
เออ สิบสามปีบ่
โดย
อ๋อก็
มันไปหับอยู่โรงเรียนแต่ต้องพูดโก๊กกันต้องไปก้อนยังน้อยๆนึงดอกมันเมียนไอ้น้อยแล้วเซ็นในโรงสมานนะ
เอาแต่น้อยเติบพี่น้อง เอ อ โดยถือว่าสรุปไล่ก็เอาแต่ผัวแต่อายุสิบสามปีเนาะ
ไปหลินไข่หยองแล้วเลย
อื มโดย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  ก็เลยเอากันมาเรื่อยๆบัดนี้เนาะ
ก็อีหน่อยต่อสีโดย
อืมลูกสิบเอ็ดคนเอ้ยโมเมนผัวนี่รวมตอนนี้ สิบเอ็ดคนแล้ว โดยก็
มันเป็นพวกที่เป็นคนลูกสิบเอ็ดสิบสองสิบสามไปเกิดที่หนึ่งนี่ผู้เก่าอีกมันไม่ได้กับที่เห็นอีกมันดนแล้วมาได้ที่หนึ่งนี่อีกสองคนนี่หรือวันผู้หนึ่งนี่นะ
เออ เออเออเออ โอ้
เพราะว่ามันห่างดนเดแต่แต่เบิ้ลเกิดน้ำพอสอนไม่ผิดนะ
เออเออเออ
แต่ดูอันอันนะพง
อืม
ดูย้อนเซ็งแต่ไต่คือการพาไปสิเห็นมันดีบันปมขอดนแดงนะ
โดยเอออ่าเมื่อก่อนก็เคยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยอยู่บ่
ไปอยู่แต่ว่าไปแบบไปแบบบริเหตุพาสปอร์ตไหน
เป็นลักลอบไปบ่
โดย
ไปจักปีจักเดือนเฮ็ดงานอยู่พู้น
ไปประมาณสามเดือนค่ะไปแต่ว่าอาม่าแพง
เอ่อไป
อาม่าแพง
เฮ็ดงานหยัง
เห็นงานเสือผาแล้วแต่ว่าไปไปไปเปลี่ยนเขาเด็ไปเปลี่ยนสจอยเขาบ่มักสจอยนายบอกว่าเปลี่ยนมีบ่นะเรา
อืมโดย
จบแดงแล้วนะเราเรากลัวเดแล้วคนไทยบุญอาเสียใจเดสจอยเลิกรักสีเด
อื มโดย
เลยเอาไปแทนนี่เลยพุ่นมักอาม่าน่ะมัก
<laughs> อ่าๆโดย
เป็นวินบ่พุ่นว่าพุ่นกระแพงบ่เฮ็ดหยังกินก็กินข้าวเหนียวบ่ได้กินจุก
เออ โดย
กินจุกแล้วก็เปียกต้มบ่ได้จะเป็นงัวตายจะน้ำปลา
<laughs> โดยเนาะ
มาไปแล้วก็ไปอยู่เพื่อนแม่เพิ่นมีแต่ฐานนวดให้อาม่า
อืมอยู่จังหวัดหยังไปตอนน่ะ
อยู่กรุงเทพพุ่นใด
อยู่กรุงเทพพุ่นบ่
ไปลงอยู่ล่างรถไฟกับไอ้ไอ้ปานแล้วก็ว่าไปไอ้ปานไปเห็นโรงงานน้ำตาลบ่เลยน่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย เออไปได้สามเดือนเนาะ อันนี้คือกลับมาไวแท้
โอ้แต่โดนแล้วสิบแปดปีนั่นน่ะเจ็ดแปดปีแล้ว
แต่ว่าแต่ลนแล้วเนาะไปนี่เนาะอื
โดย แต่
ม
พวกไอ้ปานท่านได้ลูกจากคนมาเอาไว้งานจึงว่าได้ลูก
เออเดี๋ยว
ถ่ายปีว่าปีโดนแล้วแต่แม่กิเล่งมาไปพุ่นโดย
<laughs> ท้ายปีท้ายปีหัวปีเลย อืมลูกนี่
ไอ้ปานก็ได้กับเสาสัก
สิบเอ็ดคนแล้วลูกเนาะ อ๋อมันก็ เอ่อ ต่อไปก็คือสิมีอีกต่อไปอยู่เนาะถ้ามีลูกมีผัวเนาะ
โดย
<coughs> อืมพี่น้องเลย นี่ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบหนึงเนาะ <laughs> ก็ซื้อเจ้าก็ซื้อซื้อสาวนากเนาะ
คือ น้อยก็ได้นาก็ได้คันอยู่อยู่นั้นสมนูหันน้อยจันเพ่ง
สาวนาก อืม น้อยจันเพ็ง
คือของเฮียนจันเพ่งพอพอโคนใส่
อืมซื้อดินนี่ซื้อสาวนากเนาะ
ซื้อไอ้ขวานซื้อนั่งใหญ่อยู่นำสมนูพอคูณแต่แต่พอคูณเจ็ดสิบปีเด้
อืมเจ้ามีไอ้น้องจักคนนะ
หลายคนเลยแต่ว่าอีแม่บับเราออกสมนูเลยแล้วไปอยู่กับพ่อหนวดเด้ไฟใหม่ค่ะแต่ว่าเขาอยู่กับพ่อหันน้อยแน่ก็มีอีเต้อีเตอร์แน่ในร้านค่ะ
อืม อืม
คือเขาเขาอีพ่อคูณ
อืมบ่ฮู้ดอกเนาะข่อยเนาะ <laughs> เว้าโชแต่ซะหยังก็บ่บ่ฮู้เนาะอันนี้เออเพราะว่า ก็อยากฮู้แต่ว่าไอ้น้องจักคนซื่อๆพี่น้องเอ้ย
เอ้ยน้องหาเอ้ยแต่งเอ้ยลิงเอ้ยแต่งเอ้ยลิงเอ้ยนางอีน้อยเอออีนางอีน้อยนี่ข่อยและซื้อน้อย
เด้อ อ่า โอ้ หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ
อีพวงอีพวงน้องหลาข่อยเกิดอยู่หมอเมืองประคำธิดาแต่งขันหา
โดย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  อืม เจ้าอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยว่าจันก็ สัมภาษณ์เพิ่นซำนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะเฮือนซ่านเพิ่นก็ตาม
เกิดหมอเมืองหมออ่อน
สภาพที่เห็นเนาะพี่น้องเออเพิ่นก็อยู่ตัวผู้เดียวตอนนี้เนาะ อืมบ่ได้เวียกงานก็บ่มีเวียกมีงานเฮ็ดหยังเนาะช่วง
ชาวผู้หาหน้าสาว
อืม
อยู่มันอยู่หลินอยู่พี่เขาเอิ้นนาคเด้เขาเอิ้นหลินเด้ชื่อนาค
อืม ชื่อนาคเนาะ
โดย
อืมชื่อนาคสาวนากมากผัวพี่น้อง
เขามีบ้านมีหยังเขาเอิ้นหลินเลยเอิ้นนาคนาคนาคเอิ้นจันเซ็งทองเพิ่นยังเอิ้นพี่เมนาคว่ะเพิ่นเจาะเพิ่นสังเกตแล้วเมื่อปากเซเลย
อืม สาวพี่น้อง <laughs> สาวนาค
หมอปัวหมอปุก
คอยผัวก็ว่าได้เนาะอันนี้ก็โอ้โดยโดย
เงี้ยงก็เสียนี่
แย่งแต่เสื้อผัว อ่าปะกันแล้วตอนนี้เนาะ
โดย
อืมพี่น้องเลย โดยอ่า <laughs> จ้า บ่ได้อยากอันเฮ็ดใหม่บ่เฮือนคือมันช่วงสิฮักแท้นี่
เฮ็ดนั่นแหละบ่มีเงิน
บ่มีเงินเฮ็ด
โดย
อืม
เอาเงินกะ
อืม
บ่มีเงินก็ซื้อก็บ่มีสร้างเฮ็ดนี่ได้สันอยู่กรรมกินนึงยังอุ้มลูกน้อยอยู่ในไผหมอกรรมนี่เฮาแต่สองคืนนึงอยู่กรรมจ้ะ
อืมอันเอาเอาลูก ผู้คนสุดท้ายนี่นะ ผู้ลูกผู้สุดท้ายนี่บ่
โดย
เออ อันจักเดือนได้ลูกผู้สุดท้ายนี่
เดือนประมาณเดือนหนึ่งแหละจึงว่าเลือด
หาก็ออกไผนี่ได้ซะนี่เนาะ
โดยเพราะว่าออกลูกแล้วเพิ่นซักยาคุมหายมาแล้วไม่ต้องกูซักให้เด้บ่ได้กินยากะลำบ่ได้กินกินกะลำเลยไปเห็นพาไปซื้อยาเป็นนี่ต้นตะลึงไปเลยก็สิออก
อืม <laughs>
อุ้มลูกในตะลึงหน่อยแม่ก็บ่มีผู้ช่วยเนาะเขาบ่มีผู้สิเลี้ยงเขามีผู้ช่วยเธอมีผัวอุ้มถาดังไฟเนาะเอานมให้ลูกกินเลย
เออ อ่ะอ่ะ เออ เออ <laughs> โอ้ยน้องเอ้ยอ่ะอ่ะ
เจ้าก็นอนแบบพ้นเลยเบ่งลูกบัดคืนเอาเป็นเบิดข้าวเดียวแล้วเนาะลูกเขาท้องเลย
อืมอืม อืม
เบ่งกินเอ็นหน่อยเลือดออกลายให้ตายซ้ำคนนะ
ลูกผู้หญิงคือผู้ชาย ผู้หญิงคือผู้ชายลูกสุดท้ายนี่ล่าสุดนี่
คนว่าผู้นี้เลยผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายบ่
โดย
เอ่อไปแล้วให้ไพ่เลี้ยงจนตอนนี้
ให้แม่กองบูแล้วมาอุ้มไปให้ให้ชาวอันหงชาวหงแตงทั้งพี่น้องไอ้หนูได้อยู่หน้าตลาด
อืม เพิ่นเอาเงินเอาคำให้อยู่บ่
ให้หกล้าน
ให้หกล้าน
โดยที่ว่าหาล้าน
โอ้
หกล้านก็ให้แม่แม่กองบูพุลภาพไปหมอน่ะก็หาแสนเต็มเลยให้อีแม่บับนี่ก็สามแสนก็ซื้อเช้าซื้อยางเมียนเขาสักแสนเด็ดเป็นแสนสองแสนเดี๋ยวหาชีพเป็นใหญ่
เออ อ่า อื ม
ก็เบิดแต่ปากแล้วนะมันได้ให้พวกอันนั้นนกจะมือสิตีนแล้วแต่ใส่ช่องก็ยังเงินนั้นเรา
ได้เงิน อ่า
ออกลูกหลกเลยให้แสนหนึ่งอย่าให้ไปเว้นเด้อว่ะ
โดย
มันหลดแล้วเสียสภาพนี่อย่าบุพึ่งแล้วเนาะตะกี้ก็ยังงานเสียอยู่
<laughs> เออ อื
ลูกกับที่เห็นมีแต่ไม้ไม้หัว
ม อืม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 อ่ะโอเคพี่น้องเนาะว่าจันกับสัมภาษณ์เพิ่นสักนี้ก่อนพี่น้องเลยค่ำแล้วฮ้อนก็ฮ้อนเนาะตอนนี้เนาะ
รถขี่กาซื้อรถกาไม่เบิดน้ำมันก็บ่มีเงินจอดมาใหม่
โดยก็สัมภาษณ์สาวเพิ่นสักนี้ก่อนพี่น้องเลยอืมค่ำเลยเนาะตอนนี้ก็อ่าพูดแหละเดี๋ยวว่าจันก็สิไปซอยอันครอบครัวของแม่เพิ่นพุ่นแหละเนาะอ่าอยู่นี่บ่แม่เจ้าก็
โดย
ทุกข์ยากคือกันเนาะ
โดยโดย
อืมโดยโดยโดยไปพ่อแม่พี่น้องเฮาเดี๋ยวเฮาไปถามไทยอันทางครอบครัวของแม่เพิ่นซะก่อนเนาะบัดนี้อ่าตอนนี้ก็ข้าวน้ำกับเพิ่นก็สิกินข้าวเย็นเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมโดยพี่น้องเอ้ย
มันบ่ยากดอกข่อยเวลาบ่ได้กินนั่นเนาะข่อยกินข้าวเลยสิหนึ่งเมียนไปกินแล้วมีผัวยังว่าเออหนึ่งเมียนให้ผัวกินเมียบ่กินกะ
เออ <laughs> เออ
คงกินก็ไปตลาดเฮ็ดกินเมียนถาเนาะ
อืม
อันนี้ห่วยเฮ็ดเมียน
บ่ได้อยู่กับไผบัดนี้เนาะ อื
กินหยังก็บ่ได้ยากก็มีของกินนะ
มโดยอ่ะอ่ะพี่น้องเอ้ย
แม่เขาก็บ่ได้ห่วงเลยค่ะบ่มีกระโดดไปขึ้นแม่แม่ให้เลยเขาก็ให้
<laughs> โอเคโอเคพี่น้องเนาะ
ปกตินี้เลยมุดิ
เอา เออว่าจันทร์ลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยสบายดีขอบใจเด้อนายเด้อ
อ่าสำโดยสบายดี โดยอ่า
สำนายเด้อ
เอามื้อนี้ก็มาสัมอ่าอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
มีเงินมีคำและมีน้ำใจพร้อม
<laughs> อ่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ค่ะว่าจันก็จักสิสัมภาษณ์เพิ่นแนวใดพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็โอ้เป็นแม่นากมากผัวเนาะพี่น้อง อ่าเป็น อ่าลูกก็ประมาณสิบกว่าคนได้แล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็อ่าจักสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ่ะตามสภาพที่พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนำกันเด้อเนาะเจ้าอ่าว่าจันก็มาอัปเดตให้พี่น้องแล้วเบิ่งอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเฮือนชานบ้านช่องเพิ่นก็ตามสภาพที่เห็นเนี่ยเนาะอ่าโอ้หลังน้อยๆพี่น้องเอ้ยอ่า ได้ลูกออกมาแต่ละคนก็ให้คู่ให้คนว่าซั่นไปลำไปเลี้ยงเนาะได้เงินได้คำมาก็จักเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังล่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันส่ำนี้ก่อนอ่าสำหรับมื้อนี้ก็บ่จันต้องลาแล้วพี่น้องเอ้ยไว้เจอกันมื้อหน้าเด้อสำหรับมื้อนี้บ่จันสิขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะเจ้าไปก่อนแล้วเด้อ